เอากลางๆค่ะ ค่ะ cutechanel ค่ะ ตอนนี้นะคะ cutechanel อยู่ที่หาดแม่ลำพึงค่ะ จะซื้อส้มตำ ซาเล้งเคลื่อนที่นะคะตำกล้วยกล้วยอะไรคะคุณป้า
กล้วยตานีค่ะ
นี่ค่ะ กล้วยตานีค่ะ ป้าเขา เอามาเป็นเครือเลยค่ะ ป้ายกเป็นเครือเลยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ซื้อมาหรือที่บ้านคะ
ซื้อค่ะ แพงมาก
ขายหมดไหมคะ
เครือเนี้ย150 บาท
150 บาทเนาะ
จ้ะ
โอ้นี่ค่ะ ป้าเขายกทั้งเครือเลย
ค่ะ ยกมาทั้งเครือค่ะ
ตำกล้วยต้องใส่ปูปลาร้า
จ้ะ
อันนี้ค่ะ นี่ป้ากำลังตำอยู่ค่ะ ตัดกล้วยแล้ว
อาจจะเฉือนละ
ป้าจะเฉือนแล้ว อันนี้ ขาย ถ้วยเท่าไหร่คะ
50 บาทค่ะ
50 บาทเนาะ พริกแห้งหรือเปล่าคะ
จ้ะ
ปูปลาร้านะคะ นี่ค่ะป้าเขาตำ ต้องใช้กล้วยดิบใช่ไหมคะป้า
ใช่ค่ะกล้วยสุกทำไม่ได้
อืม
มันเละ
มันเละ
ไม่อร่อย
แล้วก็ต้องเป็นกล้วยตานีอย่างเดียวกล้วยอย่างอื่น
กล้วยอื่นก็ได้จ้ะแต่ว่ากล้วยอื่นมันสุกเร็ว
เหรอคะ
สุกเร็วนิ่มเร็วอันนี้มันสุกช้าคือมันมีแต่เม็ด
อืม
เนี่ยข้างในมีแต่เม็ด
อ๋อ อืม
จ้ะ คือกล้วยอื่นอ่ะมันมีแต่เนื้อ
อืม
เนื้อมันเยอะ
ต้องใช้กล้วยตานีอะคุ้มนี่กว่าเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะมันสุกช้า
อืม
ขายได้หมดทุกลูกเลยไง
อืมโอ้
ขายได้หมดทุกลูก
50 บาทนี้ได้เยอะนะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่นะตำแล้วมันก็แหลก
อ๋อค่ะค่ะ
จ้า ตำแล้วมันก็จะแหลก
อันนี้สูตรของคุณป้าเลยนะ
ค่ะสูตรของป้าเพน
ป้าเพนนะคะ
ป้าเพนตำป่าหาดแม่ลำพึง
ป้าเพน หาดแม่ลำพึงนะคะถ้าใครมาก็เจอเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่ามีป้ายตำป่าอยู่ค่ะ
อืมป้าขายรอบหาดเลยไหมคะ
รอบหาดค่ะนี่มาตั้งหลักก้นอ่าวเดี๋ยวย่างไก่ทำอะไรเสร็จ
อืม นี่เพิ่งออกมาใช่ไหมคะเพราะว่าเห็นเพิ่งติดไฟ
ใช่ค่ะ ใช่
อืม
พอเสร็จแล้วเราก็จะวิ่งไปนู่นหัวหาด
วิ่งทั่ว โอ้แล้วก็วิ่งแถวแถวนี้เอา
ใช่ค่ะกลับไปกลับมาวันหนึงก็ได้แค่สองรอบแต่ถ้าแขกเยอะก็ได้รอบเดียว
อืมค่ะ
ถ้าแขกน้อยก็สองรอบ
อืมอืม
เปรี้ยวหวานนะจ๊ะ
ค่ะเปรี้ยวหวานค่ะ เข้าสูตรของป้าเลย
จ้ะถ้าไม่เปรี้ยวหวานแล้วมันจะกิน ไม่ค่อยได้เพราะว่ามันจะฝาดมันจะฮืดขึ้นจมูก
อืม อ่า อืมค่ะค่ะโอ้หนูเพิ่งรู้นี่เองเหมือนเรากินมะม่วงน้ำปลาหวานใช่ไหมคะป้า
อืม ใช่ค่ะ
อืมนี่ค่ะ ตำกล้วยตานี สูตร ป้าเพนเนาะ
ใช่ค่ะสูตรป้าเพ็ญตำป่า
สูตรป้าเพนตำป่า
ใส่มะม่วงหน่อยนึง
ใส่มะม่วงนิดนึงอืม
นี่มาจากไหนคะเนี่ย
มาจากกรุงเทพค่ะ
เหรอคะ
ก็จะมาพักพอดีห้องพักเต็มค่ะป้า
แถวไหน
ที่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเขตบ้านประมงเนี่ย
อ๋อข้างในอะเหรอจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าเป็นช่วงวันหยุดต้อง จอง
อ๋อหนูไม่รู้นะเนี่ยว่าต้องจองอะไรเงี้ยอืม
ล่วงหน้า ต้องจองค่ะเพราะว่าถ้าเป็นวันหยุดนะแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาเงียบคุณเอ้ย
เงียบอืม
เงียบมาก
อืมหนูก็ไม่รู้ก็เลยเดี๋ยวต้องหา นอนแถวๆมาในเมืองดีกว่าเนอะ
อืม
โอ้อันนี้ปลาร้าโอ้โหอันนี้เป็นไหอะป้าเอามาเป็นไหเลย
จะเป็นไหเลย
ปลาร้านี่ต้มไหมคะหรือว่าสดๆเลย
ปลา ร้าต้ม
อืมปลาร้าต้มด้วย
ปลาร้าจะต้มแต่ว่าไม่ได้เทกากออกนะ
อืมไม่เป็นไรค่ะ
มันไม่ข้นถ้าเทกากออกแล้วมันจะไม่ข้น
ใส่กุ้งหน่อย อืม
อืม
หอมน่ากินน้ำลายไหล
<laughs>
อืม
ใส่ปูม้าหรือปูดำดีเอ่ย
เอาแล้วแต่ป้าเลยค่ะ
แต่ปลาใช่ไหม
ป้าจัดมาได้เลยค่ะหนู
น้ำลายไหลแย่แล้วใช่ไหม
น้ำลายไหลเลย ปูมาเขาว่าช่วงนี้แพงนะคะป้า
แพงค่ะ
อืม
ไม่พูดถึงว่ามันก็แพงทุกอย่างอ่ะจ้ะ
อืม
มันแพงทุกอย่างทุกปูเลยช่วงเนี้ยมันของมันหายาก
ถ้าเป็นหน้าเทศกมันช่วงไหนหาง่ายอะคะปู
หน้ามรสุมนะเพราะว่าปูมันจะติดเยอะใช่แม่ค้าก็ออกน้อย
อ๋อหน้าฝนเนาะ อืม อืม
นะป้าจะให้หนูชิมนะหนูชิมไหม
ชิมได้ค่ะ
ชิมได้เนาะ อ่า
ชิม ชิมก็
ป้าว่ามันจะขาดเปรี้ยวไปนิดนึง
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็เอาหวานนิดนึง
<laughs>
หวานด้วยค่ะป้า
หวานด้วย อืมสะใจเห็นไหม
ฉุน อร่อยอร่อย
อืม อืม เอาอีกทีนะ
ได้ค่ะ
อ่า จะได้ชื่นใจ
ไม่ชื่นใจไปเลย
แม่ค้าก็น้ำลายไหลอืม ตำไทยยังไม่ล้ำลายไหลเลย
อืม
โอเคนะคะ
โอเคแล้วค่ะ
ใส่ถุงแล้วจานโฟมไปเนาะ
สุดยอด ได้ค่ะ
ทิ้งเลย
อร่อยมากค่ะ
จ้า
ตำตำป่ากล้วยตานีเนาะ
จ้ะ
สูตรป้าเพนเนี่ยค่ะ
นี่เลยค่ะน่ากินมาก
อืมสุดยอดแซ่บหลาย
<laughs>
นะคะเมนูมีหลายอย่างนะคะซุปหน่อไม้
ค่ะมีร้านนี้มีหลายอย่างค่ะมีปูม้ามี
อ่าป้าแนะนำ
ปูดำมีหอยดองมีตำไข่เค็มตำข้าวโพดมีซุปหน่อไม้
อืม อืม อืม
มีตำป่า
มีไก่ย่างด้วยแต่ยังไม่ได้ย่าง
ค่ะมีไก่ย่างด้วยแต่ยังไม่ได้ย่างเพิ่งออกมา
<laughs> ป้าเพิ่งออกมานะคะก็เดี๋ยวกินส้มตำป้าก่อนเดี๋ยว
จ้ะ ใช่ค่ะ
ถ้าพรุ่งนี้ยังอยู่อีกถ้าเจอเดี๋ยวจะมาอุดหนุนป้าอีกนะ
ก็จะมาประมาณเวลาเนี้ยค่ะทุกครั้ง
ได้ โอเคเข้าไปข้างในไหมคะป้าเนี่ย
ค่ะ
ได้เข้าไปอ๋อไม่เข้าเนาะเห็นมี
ไม่เข้าอะค่ะเคยแต่ก่อนเคยเข้าไปแต่ทีนี้มันจม
อืม
แล้ว
อ๋อมันทรายมันดูด
ใช่
อืม
เราคนเดียวไม่ไหวก็เลยไม่เสี่ยงเอาแค่ข้างนอกก็พอ
อืมอืมเข้าใจแล้ว
ข้าวเหนียวมีนะคะ
ข้าวเหนียวห่อก็ได้ค่ะคุณป้า
น้ำเย็นก็มีนะจ๊ะ น้ำเย็นก็ขวดละ10 บาทข้าวเหนียวป้าขายห่อ5 บาท
เอาห่อหนึ่งค่ะป้า
55ค่ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลย ก็เป็นข้อมูลนะคะสำหรับคนที่มาหาดลำพึง
ค่ะ
อย่าลืมมาแวะอุดหนุนป้าเพนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ป้าเพนตำป่าจะมีป้ายเหลืองไม่มีเจ้าเดียว
ป้าเพนตำป่านี่นะคะป้าเพนตำป่ามีเจ้าเดียวค่ะ
จ้า
ในหาดแม่ลำพึง
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะคุณป้า
<laughs> นอกนั้นเขาก็มีตำป่าเหมือนกัน แต่เขาไม่ขึ้นป้ายของป้า
ค่ะ โอเคค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะค่ะ
ขอบคุณค่ะจ้า
ค่ะก็ได้ส้มตำแล้วนะคะ ก็ฝากเป็นข้อมูลสำหรับเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่มาหาดแม่ลำพึงนะคะ ส้มตำป่าป้าเพนแล้วก็ฝากติดตาม cutechanel ด้วยนะคะค่ะ